สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ โทรทัศน์ Panasonic จอแก้วรุ่นนี้ช่างวิทย์เลิงนกทา จะทำการซ่อม อาการเปิดไฟเข้าและดับไปมีไฟแดงกระพริบและดับไปอะไรอย่างนี้นะ ยังได้ซ่อมอยู่ด้วยเนี่ย นานมากแล้วนะครับน่าจะประมาณสัก10 ปี 20 ปีน่าจะได้นะนี่นะ ไม่ใช่ธรรมดานะ เป็น JVC รุ่น AV21D43 นะครับตัวนี้ นะครับ ไฟไม่เข้านะครับ ภายในของเครื่องนะครับเพื่อนๆ เครื่องนี้นานแล้วนะ ดูสิ โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ทีวีเนี่ยนะกว่าที่จะเป็นทีวีได้นะ television อาการเปิดไปแล้วก็ดับไป นะครับ เครื่องร้อนหน่อยก็ดับเนี่ย ก็ดูภาคจ่ายไฟเขาเนี่ย IC ก็เสียเองบ่อยมากนะครับ ในส่วนของ protect ก็มี นะครับก็ต้องมาดูว่า protect จากอะไรนะครับ protect เป็นที่ protect เวอร์ protect ภาคฮอ หรือใดๆนะครับ แต่ในกรณีของเครื่องนี้เนี่ย มันเป็นที่ภาคจ่ายไฟดับไปเอง มันก็ต้องมาพิจารณา IC นะครับก็อย่างนั้นล่ะ ดูสิ โอ้โหเก่ามากนะเนี่ย น่าจะประมาณสัก20 ปีนะเพื่อนนะ แมนบ่คือสีโดนครับวะ <laughs> เอามาดูด้านล่างจอนกันสักหน่อยนะครับ เพื่อนผมก็จะดำเนินการเปลี่ยนในส่วนของ IC ตัวนี้เลยนะครับ IC ที่ติดอยู่กับซิงค์ระบายความร้อนนี่เลย เป็นตำแหน่ง IC 801 นี่เลยครับ อาการเปิด ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง หรือเปิดไปไม่เกิน5 นาที 10 นาทีก็ดับ แล้วก็มีไฟกระพริบแดงสลับเขียวอยู่นี่ ก็เปลี่ยน IC เลยอย่างอื่นก็ไม่ได้เป็นไรนะ ก็มันเสียที่ IC เองอะไรอย่างนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมดำเนินการไป นะครับเดี๋ยวแกะออกมานะเราจะได้ดูว่า IC เบอร์อะไรนะครับ ถอด IC ออกมานะครับเป็น IC 801 นะครับซึ่งเป็น IC ภาคจ่ายไฟตัวนี้จะเป็น STR นะเพื่อนนะ STR เป็น STRW6754 นะครับตัวนี้ถ้าเกิดความร้อนแล้วก็ตัดเป็น จ่ายไฟออกมาไม่ได้นะครับเครื่องก็จะแสดงเขียวแดงอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนนะ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับเสียงมันแรงเกินไปเด้อเสียงอะไรลดเสียงลงหน่อยได้ไหม นะครับ ตัวนี้มันจะติดเหนียวหน่อย โอเคนะครับเอ้ยยังไม่ลดเลย อัสสลาม อุปกรณ์ไม่ค่อยเสียนะครับอุปกรณ์ส่วน อื่นนะครับ ก็จะมีบ้างก็ซีแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ เป็นส่วนน้อยนะครับที่เกิดปัญหา ส่วนมากก็จะเป็นที่ตัว IC เองนะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆ ก็เปลี่ยน IC ออกไปนะครับ ก็ STRW 6754 นะครับ บางเครื่องก็มี C บวมด้วยนะแถวอย่างนี้นะ แต่ว่าตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วครับ เพราะว่าอาการเสียของตัวนี้ก็พบเห็นเป็น ในลักษณะของ IC เสื่อมเองนะครับก็หลายปีนะพูดถึง นะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องเปิดลองไว้ครับเพื่อน งานได้ ใช้งานได้แจ๋วแล้วเปิดลองไว้เลย โอ้ยตัวเลขขาดไปแล้วนี่12 นาทียังไม่ตัดเลยโอเคนะครับ พาเพื่อนๆมาเล่นเด้งดึงครับเอา เด้งอีกสูงอีก สูงอีกแล้วเพื่อนหมุนติ้ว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 
Assalamualaikum, saya beri salam. Gandia, gadis India, cantik berhadiah, saya tergila-gila, kena scroll dapat stuck, aduh subhanallah.